ย่างจิ้นหมูแห้งให้มันแล้วพี่น้องพี่น้องนี่กะ มันไม่ใช่กับข้าวอันป้าดาวคนเดียวอ่ะเนาะในบ้านเนี่ยเนาะ จะมาทำตำส้มตำแซ่บยำเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บเป็นไปบ่ได้เพราะว่ามัน อยู่ประเทศญี่ปุ่นเนาะ คนในครอบครัวเขาบ่กินถ้าป้าดาวทำขึ้นมาป้าดาวก็กินบ่จะหมดเนาะ ถ้าป้าดาวจะทำนี่ก็ประมาณสักสองสามจ้อนทำกินแบบปะทายคลิปนั่นนะแค่นั้นน่ะ อีกอย่างป้าดาวก็ สูงอายุเนาะจะมากินเผ็ดๆแซ่บๆกินมาได้เจ้า เดินในเต้าในไส้อันตราย มันจะเป็นมาทีหลัง บ่คุ้ม ทำอาหารเรานี่ภายคนในครอบครัวก็กินได้ตัว เฮาก็ได้กินเปิ่นก็ได้กินเอ๊ะกะ กินก็ได้กินเหมือนกัน ถ้าเฮามาทำเป็นเผ็ดๆแซ่บๆเปิ่นก็กินบ่ได้เด้อเฮาต้องทำหลายอย่างสิ้นเปลือง บางครั้งป้าดาวแกงผักแกงไม้แกงใส่เผ็ดๆคนในครอบครัวกินบ่ได้อะเจ้าป้าดาวต้องทำกับข้าวอื่นให้เปิ่นแหมเอี้ย ผัดผักกะทอดไข่กะเอี้ย ย่างจีนแหมเอี้ย ป้าป้าเพิ่นชอบกินเนื้อ เนื้ออะหยังก็ได้ขอให้เป็นเนื้อ เนื้อปิ้งปลาปิ้ง เนื้อทอด เปิ้นชอบตัดกินตีเป็นมันๆหน่อยเฮาก็เอามันๆให้เปิ้นเอ๊ะกะเวลาเฮาเอาเนื้อไปตากแดดเฮาก็ตากทั้งมันกับบ่มัน แล้วแต่ไผชอบกินอันใดก็เลือกเอาอีกะ และเป็นชิ้นเป็นชิ้นหั่น เวลากินก็ดึงอันเอาออกมาชิ้นไผชิ้นมันอีกะถ้าหมดแล้วก็เอาให้ใหม่อีกะ เอาใส่ในจานไผจานมันเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้ดี <coughs> เฮาสอบกับน้ำพริกเฮาก็เอาน้ำพริกมากับ มันง่ายเจ้า ญี่ปุ่นนี่กับเมืองไทยนี่สงสัยจะพร้อมๆกันเลย หน้าผล ญี่ปุ่นหน้าลงนาเจ้า ญี่ปุ่นจะทำนาก่อนเมืองไทยสองเดือน เวลาเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวก่อนบ้านเฮาสองเดือน เวลาโวยไปกว่าบ้านประเทศไทยก็โวยไปกว่าสองชั่วโมง เลี้ยวไปกว่าสองชั่วโมง ทุกอย่างสองหมดเจ้า ป้าดาวทำคลิปนี่มันจะมีไผอยู่บ้านนี่เนี่ย มีคนเกาหลีอยู่ข้างข้างห้องนี่ แล้วหลังบ้านก็โล่งเห็นนะ ก็จะแอบฟังเนาะ ยายนี่มันหย่ำมันหยังนี่มันน่ะอู้คนเดียวอวบอวบนี่เนาะ อยู่จันหกเลยนะเสียงป้าดาวนี่นะอยู่จันหนึ่งมันยังได้ยินอยู่เนี่ย แล้วก็เปิดหลังบ้านเนี่ย เขาคิดว่าหยาน่ะมันจมมันหยังนั่นเนี่ยเนาะ เสียงดังนะเนี่ย อู้เข้าในโทรศัพท์เนี่ย หลังบ้านนี่มันซ้ำเนี่ยเปิดลงเนี่ย ปะน่ะ ได้ยินอยู่จันหนึ่งวะนี่ ไหนนั่นน่ะเนาะ ตากจนแข็ง ตากจนแข็ง ถ้าเท้าตากจนแข็งเนี่ยค่ะเอามาย่างมันหอมเนาะ ตอนป้าดาวตากป้าดาวใส่เกลือแล้ว เกมออทอดเนี่ย ถ้าใส่เยอะมันก็บ่อร่อยเนาะ บางทีเขาก็เอาไปกับข้าวเหนียวกะ หรือว่าเอาไปกับอันน้ำพริกกะ น้ำพริกก็จับเกลืออยู่หั่นแล้ว จีนซ้ำมาเก็มเหี่ย โอ้ไปใหญ่แล้วบ่ล้ำ <laughs> ใส่หมกออทอดน้อยๆพอละ <laughs> ญี่ปุ่นนี่เป็นพวกเนื้อพวกปลาจะแป้งกว่าบ้านเฮาไปเป็นเกิงพุ่นนะ ป้าดาวก็ยังซื้อมากิน ถ้าบ่ซื้อมากินเฮาก็บ่ได้กินน่ะ ไผที่ไหนจะเอามาเฮ้อ เนาะ ในเมื่อชอบกินก็ต้องซื้อเจ้า บ่ต้องไปบ่นมันว่าเศรษฐกิจบ่ดีจะอันจะอีไวรัสไวรัสนี่นะ โอ้ บ่เกี่ยวกัน ถึงบ่มีไวรัสก็ซื้อกินแบบนี้แหละ ซื้อมาตลอดเจ้า กินแบบนี้แหละ ป้าดาวมาอยู่ญี่ปุ่นสามสิบกว่าปี ครอบครัวป้าดาวกินแบบนี้มาตลอดเลย อย่างกับที่ป้าดาวทำคลิปนี่แหละ ป้าดาวทำคลิปมาประมาณสักปีได้แล้วเนี่ย ที่คือถ่ายคือดูนี่นะกับข้าวป้าดาวตลอดมาจะเป็นแบบนี้เจ้า วนไปวนมาจะกินของพวกนี้ อืม คนญี่ปุ่นเพิ่นชอบกินแบบจืดๆอะเนาะ จะว่าทำคลิปซื้อกับข้าวดีๆมาย่างมาอย่างให้ดูน่ะบัดใจเจ้า จะกินแบบนี้มาตลอดเลย แป้งก็ต้องซื้อเจ้า เพราะคนในครอบครัวเพิ่นกินเนาะ ย่างไฟแห้งก็มันได้นั่นแหละ ตาตีมันมันก็จะแห้งไว้อย่างเงี้ยกะ ซื้อมาตาก เอาไว้กินเจ้า เมืองนอกกิโลหนึ่ง ประมาณสามร้อย สี่ร้อยกันนะ บ้านเฮายังถูก ป้าดาวซื้อมากำสองสามกิโล ชิ้นหมูนะ เป็นก้อนเป็นก้อน ป้าดาวมาใส่สองแข็งไว้ เพราะเป็นอันไวรัสเนาะ มาถึงป้าดาวจะเอามาตากวันไหนป้าดาวก็ออกไว้อีกกระเดียวมันก็ละลายแล้ว เอามาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นล่างเหี่ยกะล่างเหี่ยเจ้า แล้วก็เอามาใส่เกลือตาก ญี่ปุ่นก็ยังแปลงนะแปลงกว่าบ้านเฮาจ้ะแต่ก็ต้องกินนะเนาะ จะไปแกงผักแกงไม่ใส่พริกใส่เกลือคือป้าป้ากินมันบ่กินแล้วเจ้าป้อมจะอาหารของมันเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า จิ้นหมูปิ้งเนาะ จิ้นหมูแห้งเจ้า แห้งจนแข็งเลย แต่ธรรมดาเขาเนี่ยเอาเอาตากจนแข็งแล้วเอามาปิ้งเอามาย่าง ต้องก่อยๆย่างนะเจ้า เพราะมันแห้ง มันจะไหม้ตั้งนอกเอียกอะ ต้องก่อยๆย่างไป ถ้าเขาย่างจนแข็งนี่มันก็มันก็ล้ำหนึ่งอย่างหนึ่งมันหอมเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ซื้อมาตากกันดูเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามป้าดาวด้วยเนอะ ขอบคุณค่ะ อดใจรอเนอะเดี๋ยวป้าดาวก็จะตามไปนะเจ้า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ จบแค่นี้ก่อนเจ้า ขอบคุณค่ะ